How hello Hey wow my god วันนี้เราก็อยู่กับสัตว์ป่าของเราอีกเช่นเคย เฮ้ยวันนี้เรามีพี่คิงคองตัวใหญ่ ไอ้ของหน้าดำนี่ โอ้คองคิงยักษ์คิงคองยักษ์ เออ เฮ้ย ทำไมเหรอ ลองเจอกับไดโนเสาร์หน่อยเป็นไง อ้าวเดี๋ยว วี เอส กับไดโนเสาร์หน่อย เย้ต่อยกันหน่อยดิ เฮ้ย นี่เดี๋ยวเจอกับ ก็อดซิลล่าหน่อยแล้วกันอ๋อก็อดซิลล่ามาแล้ว เออไดโนเสาร์ไม่เท่าไหร่ไดโนเสาร์ไม่สู้ เจอกับก็อดซิลล่านี่ว้า เอ้ยโดนหน้าโดนหลังเลยทุกคน เฮ้ยอันนี้ horse ม้า นี่คือม้าสีชมพูนะครับ ไปเลยทุกคน เจ้าม้าสีชมพู เอา โอ้ล้ม เฮ้ยทุกคนดูนี่สิ โอ้สองลุมหนึ่ง จะปะทะกันแล้ว โอ้โหและนี่คือ เอ่อ elephant ช้างน้อยช้างน้อยตัวนี้ สุดยอด elephant ไปช่วยม้าหน่อยเร็ว ไปช่วยพี่ม้าหน่อย เฮ้ยดูนี่สิทุกคน เอาเฮ้ย โอ้โหไดโนเสาร์ตัวนี้ โอ้สุดยอดเลยทุกคน สวยงามมากดูหงอนของเขาสิมีไฟด้วยนี่ เดี๋ยวเจ้าช้างกลับมานี่แล้วเดี๋ยวรถชนเดี๋ยวรถเหยียบ เฮ้ย crocodile โอ้โหจระเข้ตัวใหญ่ นี่ my god เอ้ยจระเข้ไล่กัดไดโนเสาร์แล้ว จระเข้ไล่งับไดโนเสาร์ ไปนู่นแล้ว เฮ้ยสองตัวนี้ รักกันดีนะเนี่ย โอ้ เฮ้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  จะไปกัดหมาแล้วทุกคน อ้ายตายแล้ว หมาโดนจระเข้งาบไปแล้ว โอ้ว้าวว้าวว้าวโอ้เรียบร้อยโอเคทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย